โหทำไมโหทำไมไกลจังวะ ไกลเหรอไกลไม่ไม่ใช่ตรงนี้ นี่โอเคกลับไป โอเคครับตอนนี้คุณก็อยู่กับผมล็อกกี้ อะไรมึงมีปัญหา มีปัญหาโดแม่งโอเคครับสวัสดีครับตอนนี้คุณก็อยู่กับผมล็อกกี้บอยกับเกม Assassin's Creed Brotherhood part ที่เก้าแล้วนะครับโอเค ก็นะฮะ น่าจะมีสักประมาณสิบกว่า part ละมั้งเกมเนี้ยอืมเดานะ ผมจำไม่ได้แล้วเกมนี้มันยาวแค่ไหนอืม แต่คงจะไม่ยาวมากหรอก ขี่ม้าไปดีกว่าเพื่อความรวดเร็วนะฮะ กรุบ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  เออ อีกแล้วกูต้องข้ามอีกแล้วป่าวิ่งเอาได้ ไม่เป็นไรเจ้าม้าเราวิ่งเอาเองได้เฮ้ยเฮ้ยคนหล่อทำอะไรก็หล่อไปหมด มันคือเรื่องจริงที่ไม่อาจปิดบัง อืม จะปิดยังไงก็ไม่ได้หรอกนะเพราะว่าคนหล่อเนี่ย และกูบ่นอะไร เออคลิปคลิปนี้บ่นเว้ยแป๊บหนึ่งนะฮะ หูฟังหูฟังโอเคได้แล้ว เออเราจะมา เก็บนั่นไหม ลองดูลองดู อย่าพึ่งเรายังไม่รีบเว้ย มาไปตรงนี้ไปตรงนี้ โดด ตุ้ม อะไรอะไรของมึงอะไรของมึงอะไรของมึงกูไม่เกี่ยวกูไม่เห็น เดินมาเดินมาเดินมา เดินมา มึงเดินมาสิเออ อย่านะเว้ย อะอะเก่งอะ ความไม่ส่วนตัวเว้ย ไปแล้วใช่ไหมไปแล้วใช่ไหมโอเคไป มาเปิดเสากันแบบเมฟๆนะฮะอืมวันนี้มาก็หล่อ หล่อตั้งแต่ต้นคลิปเลย <laughs> ปีนปีนปีนไปปีนไปอีทีโอ อะไรของมึงอะไรของมึง เอ่อไปไหนต่อวะ ไหนวะทางไหนวะ ปีนกลับมาเฮ้ยเฮ้ยอย่าโอ้นั่น สาม สอง อะไรของมึงไอ้กากเอ้ย ทหารเกมนี้นี่กากเนาะ <coughs> แต่ก่อนอื่นนะฮะต้องเปิดแมปก่อนอืม เออผิดผิดผิด เอ้ยใคร stream มาวะ ก็นะฮะเกมนี้ผมก็ไม่ได้ซื้อกับ Steam จะบอกให้ เงียบไว้เงียบไว้ เฮ้ย เราจะมาให้คุณลุ้นกันนะฮะ ลุ้นลุ้นที่อะไร คือกูก็เล่นไปเรื่อยนะ โอเคครับนะ ตรงนี้มันก็การพิธีของเราแล้ว เราก็ โดดลงไปเลย ยังรออ่ะ อีซิโอ ชื่อนางแปลว่าอะไรเลยอยากรู้มากเลย เฮ้ย กูลืมเผา ชิบหายละ
Back to work.
ไม่ทราบว่า มึง มึงเล่นอะไร เออ กูจะไปเผาของมึง ที่ของพวกมึงเหรอ เอ๊ะ กูจะเผาให้ดู เราจะมาดูกันนะฮะ ว่าถ้าเกิดแคสเกมนี้จบแล้วเราจะมาแคสเกมอะไรกันต่อ อืม เยี่ยม โอ้ เรานี่ก็บ้าเนาะ ทางนี้ขึ้นไม่ได้จำได้ อืม จำไม่ได้ไม่น่าใช้คนแล้ว อืม แล้วกูจะอึงทำไม เผาเลย ไอ้เหี้ยเนี่ยเดินเดินไม่รู้เรื่อง ตุ้ม โทษโทษ บวกหนึ่งพันไปแล้ว บ๊ายบาย ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วโว้ย เราก็เปิดแมปกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็เผาด้วย อืม โอ้โห แหว่งเลยมึง <laughs> อุ้ยเหี้ยอะไร อะไรก่อหู อะไร อะไรไต่หู ควยมด มวยหัวคดนะฮะ เป็นนักมวยนะฮะ นักมวยหัวคด ทุย กูก็เล่นไปได้ อะไรของมึง ลง นั่นแหละ ขึ้นไป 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 เอ้า ดมตูด อุ้ย ตูดหอมจุง ลงมาเร็ว ไอ้เชี่ยช้าว่ะ นั่นแหละลูก นั่นแหละลูก เออ นั่นแหละ ง่าย หวย ทำไมต้องเป็น ทุย ร้องเพลงไม่เพราะ อย่าร้องเลย เฮ้ย เอ้ย หาที่หลบ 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 นั่นแหละลูก ควยไม่ได้ อ่า เฮ้ยอ่ะ มา นั่งเรียนนะฮะ เอาไม่ได้ นี่ นี่ โย โยจะตาม ไม่ เราไม่สู้คนนะเว้ย เออ เราไม่สู้นะเว้ย น่าไงแม่งหนักกว่าเดิมอีก ไม่ได้ช่วยเลย ไอ้เหี้ย กูจะไปทำ mission อะไรกับชีวิตกู ลง ไอ้กาก ไอ้โง่ ไอ้โง่ ไอ้กาก ป่วยเฮ้ย เออ ข่วยเฮ้ยแม่ง ไปแล้วไปแล้วกูไปแล้วอ่า ไปแล้วไปแล้วไปแล้วลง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 ตูม ตามน้ำไป วายพวกกา วาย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 ไอ้กาก กลับไปตรงนั้นก่อน ไอ้มันเป็นรูปเหมือนถ้วยนี่คืออะไรวะทางขวา ช่างมัน เอ่อสไตล์การแคสของผมนี่มันก็นะ ปวดตับซะเหลือเกิน โอ้ยคัน คันหูไม่รู้เป็นอะไรเอ่ยไม่ใช่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อ่าอ่ะอ่ะ mission อยู่ไหนวะข้างล่างข้างล่างข้างล่างใช่ปะ รู้เลยข้างล่างอ่าใช่ด้วย
Life expectancy?
โหแค่เดินทางมานี่ก็ช้านะ กินเวลาคลิปไปเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย
Machiavelli, we must talk.
Yes, I secured something of great worth from one of my contacts. We now have the names of several Templar agents Cesare has recruited to terrorize Roma.
How do I find them?
I can give you a general location. I suggest looking for signs of distress nearby. Perhaps you will uncover citizens who can point you in the right direction. My contact will continue searching for more names.
This information came from a city guard.
Yes. How did you know?
Lucky guess. Grazie.
Claudia, Bartolomeo, and La Volpe are waiting for you inside. I can't imagine how you did it.
Virtù, Machiavelli.
เอ้ยกูจะเปิดเกม
Virtù.
iPhone ทำไมวะเนี่ยโอ้ไอ้บ้า โอ้กูละกุ้มเลยนะ
What have you discovered?
That bastardo Cesare is in the Castel Sant'Angelo with the Pope.
My spies tell me that the apple has been secreted to someone for study. I am working on determining his identity.
Caterina will be moved to the prison within the Castello next week.
Bene. So the Castello it is. Roma will heal quickly with Cesare and Rodrigo gone.
Only if the opportunity to assassinate them arises will I take it.
Do not repeat your mistake in the vault. You must kill them now.
โอ้กูฆ่าใคร
I'm with Machiavelli, Ezio. We should not wait.
Bartolomeo is right.
They must pay for Mario's death.
Do not worry.
ต้องใช้ ที่มาริโอตาย
They will die.
ไม่ต้องกังวลพวกมันต้องตาย
You have my word.
อะไรกูอะไร กูสัญญาพวกมึงแล้ว แล้วก็ออกไป เฮ้ยอ่าอ่ายังออกไม่ได้ นี่อะไรอีกเนี่ย กูเป็นเหี้ยอะไร
Ezio, I represent the combined resources of Bartolomeo del Viano, Claudio Auditore, and La Volpe. Through my associates spread across the city, you can channel your florins to any part of the underground you desire.
คลาวเดีย อาร์ดิ โตเร่
You may have seen notices posted around Rome which allow you to purchase buildings.
โอ้ตกตกตกแปลกตกอะไรวะเนี่ย
Income from your new tenants will be deposited through the bookkeepers, as well as additional profit from renovations.
แบะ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 พูดมากปากเหม็น เฮ้ย พอยัง
Bookkeepers can be found throughout the city.
Molto bene.
ได้ข่าวว่าช่วงนี้มี Steam Summer Sale ถึงวันที่สองเหรอ เดี๋ยวจะลองไปสอยเกมมาเล่นสักเกมหนึ่งนะฮะ แต่ก็คงต้องไว้ก่อนนะ ต้อง cast เกมนี้ให้จบก่อน เอ้ยไม่ได้ดิ ต้องไปสอย เออ ต้องรีบสอย เอ้ยจะกูจะออกประตู ไม่ กูจะออกประตู อย่าเพิ่ง ไม่ กูจะเข้า เออจะเออเอออืม กูเล่นอะไรเหี้ย อิซิฮอดิโตเร่นายหล่อขึ้นทุกวันเลยนะ นายนะหล่อขึ้นทุกวันเลยนะ ไม่ทราบว่าคุณใช้ครีมอะไรเหรอครับ คุณอิซิโออดิโตเร่ครับ กูบ่นเชี่ยอะไรอยู่ Den of Thieves แปลว่าอะไรวะ เอาละครับ ก็มาถึงเมืองใหม่แล้วนะฮะ และ mission ก็อยู่ตรงนู้น วิ่งไป ดูได้ไกลเปล่า มันไกลหรือเปล่านะ โอ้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  เรามาลองทำ mission เสริมดูมั่งดีกว่า นี่อะไรอะคริสติน่า mission ลองไปดูดิ มันคืออะไรวะ ซึ่งคลิปนี้อาจจะไม่ยาวมากนะฮะ เพราะขี้เกียจ อืม นี่ฮะเนี่ย เพื่อนชวนเล่นเกม เดี๋ยวก็ไปเล่นกับเพื่อนต่อละ อืม แค่แปลงไฟล์ทิ้งไว้แล้วก็ไปเล่นเกมกับเพื่อน ถามว่าเกมอะไร เอ พี บี Reload จ้า เพราะมันฟรียังไงล่ะ เพื่อนกูถึงเล่น อืม แล้วใครอยากรู้วะอืมฮึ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 วิ่งไป อีซีโอ อาร์ดิโทเร่ พิวพิวอะลูก พิวพิว พิวพิวอะลูก พิวเสร็จแล้ว มึงอย่าเพิ่งปีน ดึง ชึก หมด อืม หาปีสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค ถือว่าวิ่งได้แบบสบายๆ ไม่ต้องกลัวใคร น่ายังเกาะอยู่ อิซิโอแล้วไม่กากขนาดนั้นหรอก อิซิโอ อาร์ดิโทเร่นะ มันไม่กาก เขาไม่กากอย่างนั้นหรอกนะ ให้วิ่งไปเป็นกิโล เขาก็ยังวิ่งไหวนะ เฮีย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  อ่า อะไรของมึง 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 เออ แล้วเราก็มาถึงแล้วนะฮะ กับ mission เสริมของคริสติน่า mission ออกไปออกไป โด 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 มึง โด เยี่ยม อะไรของมึง มึงอยากตายเปล่า มึงเคยตายเปล่า มึงเคยตายเปล่า เออ มึงเคยตายเปล่า อู้หัวโผล่ดูดูดู เราดูกางเกงในอีป้า ขาวสวยงาม อ่า โอ้ไหนๆอีป้าแก่ๆไม่น่าดู ดูของคริสติน่าดีกว่า ยังยังขาวยังสวยอยู่เลย ขาวสวยมวยเอ็กซ์สเปคกูเลย เอ้ย ไม่ใช่ อืม กูบ่นอะไร นี่ก็เป็น mission เสริมของคริสติน่า ซึ่งเหมือนจะย้อนอดีตของเรานะ ตอนที่เรายังเป็นอิซิโอหน้าหนุ่มๆอยู่เลย อะไรวิ่งทำไม วิ่งทำไม เราด้วย เราด้วย คริสติน่าจะรอพี่ด้วย รอพี่โอด้วยคริสติน่า เออ ต้องตามเหรอ ต้องตาม โอเค โอเค ต้องตาม เฮ้ย เราด้วยดิ อย่า อย่ารีบ อย่ารีบ อย่ารีบดิ นี่ก็เป็นตอนเรายัง หนุ่มๆอยู่นะฮะ
What about that one?
Oh,
ยังหล่ออะ
she is beautiful.
Okay, then go talk to her.
Just like that? Talk about what?
It doesn't matter. See, little brother, most men are so afraid of beautiful girls that anyone who actually talks to them has an advantage. Just make it up as you go.
คือเพื่อนมันชวนเราไปจีบ หล่อ
What?
พี่หล่อไหมนะ
What?
อะไร อะไร
Why are you just standing there?
Oh, uh,
ทำไมมึงถึงยืนนี่เออ ก็เพราะว่าฉันอยากจะถามมึง
because I
เพราะว่าฉันอยาก จะถามเธอบางอย่างเกี่ยวเออ
wanted to ask you something. Which is,
เออ อะไรคือ เออ
what's your name?
มึง มึงชื่ออะไร
Not one you'll ever need to make use of.
อะไร อะไร
Aspetta, I wasn't ready.
ลืมอ่าน เอ้ย อย่าพึ่งดิ
I was planning on
ฉันไม่พร้อมนะฉัน อะไรอะไร
charm,
อะไรเป็นแผน
fun.
ฉันมีแผนอะ
You have a second chance.
เอ อ มันจะสนุก เออ อะไรก็ไม่รู้ ให้ ตาย
Ezio, all is not lost. You made her smile.
อิซิโอมันยังไม่ อะไร
She will remember you now.
No, I can still fix these. I'll follow her a ways. See where she lives.
โอเค เราก็ต้องไปตามไปนะฮะ มันไม่ยากหรอก ก็แค่ตามไปอะ ปีนตึกเอาก็ได้อะ แต่ปีนตึกก็คงไม่เหมาะเท่าไหร่ นี่เห็นตรงนี้อยากเล่นภาคสองไหมเนี่ย ปีนตึกเข้าไว้ ปีนตึกเข้าไว้ อะไร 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 ไม่ต้องสงสัย เดินไป นั่นแหละ ฆ่าได้ปะ กูฆ่าอีนี่นี่ mission fail วะ หมั่นไส้มาก โอเค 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 โอเค
Seeing things. There's no
โอเค โอเค กูลงแล้ว คือมึงไม่ได้ยินเสียงกูเลยเหรอ
He'll hurt someone pulling stunts like that.
ทำไมฉันถึงต้องชื่ออิซิลออดิโตเร่ด้วยนะ ชื่อณเดชน์คิคุนายะไม่ได้เหรอ เอ้ย มันต้องณเดชน์คิคุคิคุกิมิยะดิเออ แล้วกูเล่นอะไรกับเขาล่ะ โอ้ เล่นอะไร คือกูก็อยากรู้ว่าตัวเองเล่นควยควยควยยายาหยุดหยุดหยุดอ่ะอ่ะอ่ะอย่าสงสัยนะจ๊ะ อย่านะ อย่านะ
Could it be?
อย่านะ
It's not possible. Just my imagination.
ก็แค่นะ มันยากอะไรอ่ะ
Jailed if he keeps that up.
เออ มันยากตรงไหนอะก็แค่สะกดรอยตามอะเออ สะกดรอยตามว่าบ้านมันอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ย เออ จะได้ไปขอเบอร์ จะได้ไปสลัมกันที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย อืม ไปไหน ไปไหน อ้าวเข้าเหรอ เออยี่ห้าวิยี่ห้ายี่สามยี่สองยี่สิบเอ็ดนั่นแหละ อ้าว ว่าไงนะจ๊ะน้อง
I told you I'm not interested.
Si. But I am.
yes แต่ว่าฉันยอม
Get in line.
I think not, amore mio.
อ้าว
I've decided I'm tired of waiting for you to open your legs on your own.
โอ้ ก็คือ เบื่อที่จะรอว่า
Cane rognoso!
ให้แหกขาด้วยตัวเอง
What do you want here? This has nothing to do with you!
มันต้อง การอะไร มันไม่ไม่มีอะไรให้มึง ทำ
Nice to see you too, Vieri. I think you're disturbing this young lady's day.
มา จะไฟเหรอ
Now, Father will be forced to take notice.
มึงจะไฟเหรอ คือไม่ทราบว่า มึง
Forced to show me respect.
มึงจะ มึงจะไฟ
You will get what is your due!
มึ งจะไฟไฟเหรอไฟเหรอ
Is that the best you can do? You will pay for interfering. Your whole family will.
อะไรโคตรอะไรโคตรง่ายพระบุรุษของมึงต้องต้องโดน
Thank you. That was very kind of you.
ขอบคุณ
Are you all right?
ขอบคุณสำหรับน้ำใจของเธอ โอเคไหมโอเคตอนนี้
I am now. You asked for my name earlier.
ฉันชื่อคริสติน่า
Cristina.
Piacere, Cristina. I'm Ezio.
ฉันชื่ออิซิโอ
Well, Ezio,
โอเคอิซิโอ
looks like you got yourself a second chance.
ดูเหมือนว่ามึงจะ ว้าวก้าวแรก นายทำสำเร็จแล้วนะ อิซิโอ เดสมอนด์หมีอวกาศ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว ดูเหมือนนายจะทำได้นะ อิซิโอ ปาวิ่งเล่น วิ่งเล่นก่อนจากไปนะฮะ แล้วมันก็จะจบ mission ตรงนี้ โอ้ อะไรอะ รีบเหรอ อย่างหล่อ อิซิโอ อืม เมื่อก่อนมันก็จีบหญิงนี่หว่า คิดว่าอิซิโอจะไม่จีบหญิงนะเนี่ย เจ้าชู้เหรอ เจ้าชู้เหรอ เฮ้ยจอฟูฟู กูเก่ง อ่ะ กลับมาละ อ่ะ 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 จะ กูมา กูมาอยู่นี่ได้ไง ไม่เป็นไร ไปไป ไปทำ mission ของเราดีกว่า เอ้ย กี่นาทีแล้ววะ แป๊บนึง แป๊บนึงฮะ โอเค คลิปนี้พอก่อน คือว่านะฮะ คือว่านะ บอกว่านี่มันก็สิบเก้านาทีแล้ว ซึ่งผมก็ไม่อยากจะอัดนาน อืม เพราะว่ากว่าจะแปลงไฟล์ได้เนี่ยมันก็เนาะ มันก็นานพอสมควร เราเน้นแบบว่าคลิปสั้นๆ แต่ว่าหลายๆคลิปติดกันดีกว่า มันดีกว่าคลิปยาวๆนะ เพราะคลิปยาวๆเนี่ยดูไม่นานก็จบ อืม ใช่ เราจะทำให้การรอคอยมันคุ้มค่าหรือเปล่า ไม่คุ้มหรอก เรียกว่าคุ้มยังไม่ได้นะ เพราะคลิปไปแค่สิบกว่านาที โอเค เราก็ใกล้จะถึงตรงนั้น ตรง mission แล้วละ แล้วเราก็จะตัดคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ตัด part ไม่ใช่ตัดคลิป เออ ตัด part ตัด part เฮ้ย พวกมึงอะ เฮ้ย พวกนาย พวกนายพูดอะไรหน่อยสิ ฉันจะตัด part แล้วนะ
My wife is sick again.
นี่ฉัน จะตัด part แล้วนะ
I think it is the air in the bed.
ไหนๆก็จะตัด part แล้วขอโดเลยนะ โดโดดีโดดีโดดีโดโดดีโดดีโดดีโด ให้หยุดนะ พวกนายอย่าสิ แกล้งกันอย่างนี้สิ โอ้ไม่เอานะ กูหนีแล้ว ไม่ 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 no no เอ้ย ไม่ได้ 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 เฮ้ย เฮ้ย กูลงน้ำแล้วฮะ กูลงน้ำละอ่ะ มึงจะหากูเจอเหรอระดับ ไอ คิว ระดับพวกมึงเนี่ย หากูไม่เจอหรอก ไอ คิว ระดับพวกมึงเนี่ยนะ หากูหาฉันไม่เจอหรอกพวกนาย เอาละครับ เราก็จะขอตัดคลิปกันเพียงเท่านี้นะฮะ รู้สึกว่า อี ซี โอ เริ่มเหนื่อยนะฮะ โอเค ตัดคลิป บ๊ายบาย แค่นี้จ้า เจอกัน เจอกัน part สิบจ้า โจ โจ